ภพอธิษฐานตอนที่ 4 เอกลิขิตขับรถมาอีกไม่ไกลก็ถึงร้านซ่อมรถ ช่างขอเวลาครึ่งชั่วโมงในการปะยางที่รั่วและเติมลมให้เต็ม ด้านหน้ามีเพิงขายน้ำแข็งใส ชายหนุ่มจึงชวนให้เธอไปนั่งรอด้วยกัน ทว่าคนที่มองโลกในแง่ร้ายอย่างกัณฐิกาเริ่มหวาดระแวง เขาอาจจะเอายานอนหลับใส่ในแก้วน้ำดื่มเธอเมื่อไหร่ก็ได้ คุณกลับเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องรอเป็นเพื่อนฉันหรอก ได้ไงล่ะครับ ในเมื่อช่วยแล้วก็ต้องช่วยให้ตลอด ผมไม่ชอบทำอะไรครึ่งๆกลางๆ ให้ผมเห็นคุณสตาร์ทรถออกไปได้ก่อนถึงจะสบายใจ เชิญครับผมเลี้ยงเอง เขาส่งยิ้มหวานละมุนมาให้อีกครั้ง หญิงสาวจึงถอนหายใจ แต่ในเมื่อเขามีน้ำใจมาส่ง จะให้ปฏิเสธไปก็ใช่ที่ จึงยอมเดินตามไปนั่ง แต่มองทุกขั้นตอน ตั้งแต่แม่ค้าเริ่มทำน้ำแข็งใส มองด้วยสายตาจับผิดว่า จะมีเขาหรือใครใส่อะไรลงไปบ้างหรือเปล่า ชายหนุ่มมองตาม ยิ้มในมุมปาก เป็นยิ้มที่ออกมาทั้งปากทั้งตา และเป็นยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกขวางหูขวางตา พาให้อารมณ์หงุดหงิด คุณมองโลกในแง่ร้ายขนาดนั้นเลยเหรอคุณกัณฐิกา คราวนี้ชายหนุ่มเรียกชื่อเธอเต็มยศ คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไง กัณฐิกาย้อนถาม สายตามากด้วยคำถามตามอาชีพพุ่งตรงมา คราวนี้ถือโอกาสพิจารณาใบหน้าหล่อนั้นให้เต็มตา ดูด้วยตาเปล่าผู้ชายคนนี้ดูไม่มีพิษสงใดๆ ตอนแรกก็จำมาจากตอนที่คุณคุยกับเจ้าของร้าน ตอนหลังก็ถามเจ้าของร้านไปตรงๆ เลยรู้มาว่าคุณชื่อกัณฐิกา เป็นนักข่าวสยามนิวสายบันเทิง เอกลิขิตตอบหน้าตาเฉย แต่คนฟังพุ่งสายตาไม่ไว้ใจตรงมาเป็นระลอก คุณต้องการอะไรกันแน่ ผมชอบคุณ ในเมื่อเธอถามตรงๆ เขาก็ตอบออกมาตรงๆ เช่นเดียวกัน และมันก็ทำให้นักข่าวสาวสำลักน้ำลายตัวเองก่อนร้องเสียงหลง ชอบฉัน อะไรกันคุณดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ เขาหัวเราะแต่หญิงสาวขำไม่ออก พูดบ้าอะไรของคุณ หญิงสาวทำฮึดฮัดหน้าร้อนขึ้นจนเห็นแถบสีแดงจางๆเป็นริ้วสองข้างแก้ม และมันก็ทำให้เขารู้สึกตัวเบาหวิวเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น คนอะไรสวยน่ารักไปทั้งเนื้อทั้งตัว เอาก็คุณถามมาผมก็ตอบไป ผมชอบคุณชอบจริงๆนะคุณกัน เสียงเขาไม่เบาเลยทำให้คนในร้านที่มีอยู่ไม่น้อยกว่า10คนหันมามองเป็นตาเดียว หลายคนอมยิ้มมองทำให้เธอยิ่งอาย เป็นไปได้อยากย่อตัวลงให้เล็กเท่าแมลงวัน แล้วติดปีกบินหนีไปให้ไกลเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะคุณพูดอะไร หญิงสาวมองหน้ามองหลังแล้วสั่งให้เขาหยุด แม่ค้าเอาน้ำแข็งใสมาวางไว้ตรงหน้าและยิ้ม ตรงกลางถ้วยมีแผ่นเยลลี่เป็นรูปหัวใจ พูดความจริงนะสิ เอานะคุณ ผมไม่ได้เร่งรัดให้คุณตอบรับรักวันนี้พรุ่งนี้ซะหน่อย กินน้ำแข็งใสเย็นๆคลายร้อนก่อนนะ เขาเลื่อนถ้วยน้ำแข็งใสมาให้ แต่เธอรู้สึกฝืดคอกับสายตาของใครต่อใครจนกินไม่ลงเสียแล้วจึงลุกขึ้น แต่เขาก็ตามมากดตัวเธอให้นั่งลง แล้วจับช้อนพลาสติกยัดใส่มือให้ ฉันไม่อยากกิน คนเพิ่งถูกผู้ชายสารภาพว่าชอบต่อหน้าคนนับสิบเสียงห้วน แต่เอกลิขิตยังตักเจลลี่แผ่นรูปหัวใจมาจ่อให้ถึงปากแล้วกระซิบ ถ้าไม่กินผมจะตะโกนบอกรักคุณ ให้คนได้ยินไปทั่วร้านเลย อย่ามาขู่ฉันนะ หญิงสาวเค้นเสียงลอดไรฟัน ผมไม่ขู่ลองดูไหม สายตาที่เขามองสบมาไม่มีวี่แววว่าจะทำไม่จริง และเมื่อเห็นหญิงสาวไม่ยอมอ้าปากจึงได้ลุกขึ้นยืนกระแอมไปทีแล้วเริ่มต้น คุณกัน ผมชอบ กัณฐิการีบงับเจลลี่รูปหัวใจเข้าไปในปากทันที เคี้ยวหนักๆเหมือนจะให้มันแหลกเป็นผุยผงคาปาก เคี้ยวไปก็มองเขาไป ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อคนป้อน เอกลิขิตนั่งลงตรงข้าม ยิ้มพอใจทั้งปากทั้งตาแล้วชะโงกหน้ามาไกล คุณกินหัวใจของผมเข้าไปทั้งดวงแล้ว ยิ่งเขาตอกย้ำเธอก็ยิ่งเคี้ยว เคี้ยวจนฟันแทบจะบดกันเป็นผง แล้วดื่มน้ำรวดเดียวหมดก่อนจะแยกเคี้ยวและตอบโต้ ไม่ใช่แค่กิน แต่ฉันเคี้ยวมันจะแหลกคาปากเลย ก็ดีสิคุณ หัวใจของผมจะได้แทรกซึมเข้าไปในตัวคุณแล้วรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่ว่าอย่างไรเอกลิขิตก็สามารถเตะเข้าประตูหัวใจตัวเองได้ตลอดจนหญิงสาวเจ็บใจ หาโอกาสโต้ตอบไม่ได้ จึงนั่งกินน้ำแข็งใสไม่พูดไม่จา ไม่โต้ตอบอะไรให้เขาได้หน้ามากไปกว่านี้ เอกลิขิตกินไปก็จ้องหน้าเธอไป หญิงสาวทำเป็นไม่มองแต่ภายในร้อนวูบวาบ ตั้งแต่เกิดมาจนอายุขนาดนี้ ไม่เคยมีใครเข้าหาตรงๆ พูดจาออกมาตรงๆแบบเขามาก่อน คุณ เขาเรียกแต่เธอไม่มอง เขาถอนหายใจ แล้วนั่งกินน้ำแข็งใสตรงหน้าตัวเองเงียบๆ แต่ได้แค่พักเดียวก็เงยหน้าขึ้นมาใหม่ ผมชื่อเอกลิขิต นามสกุลจิตไพศาล อายุ 30 ปี เงียบ ไม่มีสรรพสำเนียงใดตอบรับกับคำบอกเล่าของอาจารย์หนุ่ม นอกจากเสียงจอแจภายในร้าน หญิงสาวตั้งหน้าตั้งตากินจนเสร็จ จึงควักเงินออกมาวางไว้บนโต๊ะ ขอบคุณที่พามาส่ง ฉันเลี้ยงคุณเอง บอกเสร็จเธอก็เดินตัวตรงออกไปนอกร้าน ชายหนุ่มร้องตาม เดี๋ยวสิคุณ หญิงสาวไม่ฟังเสียง เดินจ้ำอ้าวออกไปทันที ไม่อยากตกเป็นเป้าสายตาของใครต่อใคร เพราะเขาเป็นต้นเหตุอีก คุณ เอกลิขิตตะโกนเสียงดังเรียกความอายให้ย้อนกลับมาหาเธออีกครั้ง คราวนี้หญิงสาวเริ่มทนไม่ไหว หยุดเดินกระทันหัน ร่างหนาจึงชนเข้าให้ หญิงสาวเสียหลักหัวขมำ เขาตกใจจึงตวัดร่างเธอเอาไว้เข้าสู่อ้อมกอด แต่เพราะเธอดิ้นจึงเสียหลักล้มลงไปด้วยกัน สองร่างกอดกันกลมทำให้คนในร้านตาโต แม่ค้าขายน้ำแข็งใส รวมทั้งลูกค้าอีกหลายคนเฮลั่นแล้วร้องเชียร์เอาใจช่วย จูบเลย เอกลิขิตถือวิสาสะกอดร่างบางเอาไว้ไม่สนใจแขนข้างที่ครูดกับพื้นจนถลอกแล้วเลือดซิบของตัวเองหญิงสาวดิ้นขลุกขลัก ปล่อยสิ ขอต่อเวลาอีกหน่อยไม่ได้ล่ะคุณ คุณเอกลิขิต กัณฐิกาเสียงแข็ง คนใต้ร่างจึงยิ้มเพล ยอมผละตัวออกห่างแล้วฉุดให้ลุกขึ้นแต่โดยดีทว่าใบหน้ายังยิ้มระรื่น ในที่สุดคุณก็จำชื่อผมได้ ฉันไม่พูดกับคุณแล้วบ้าจริง หญิงสาวผลักร่างหนาที่ไม่ว่าจะทุ่มเรี่ยวแรงไปทั้งหมดอย่างไรก็ไม่สะดุ้งสะเทือนให้ออกห่างแล้วสาวเท้าเดินหนีกลับไปที่ร้านซ่อมเจ้าของร้านจัดการให้เสร็จพอดี หญิงสาวควานหากระเป๋าสตางค์ในกระเป๋าเป้แต่ชายหนุ่มรีบยื่นเงินให้แทนไม่ต้องทอนครับ ไม่ต้องหรอกคุณอุตส่าห์พามาแล้ว หญิงสาวปฏิเสธแต่คนหัวดื้อสั่นหน้า เพราะเขาเองเป็นคนทำให้รถเธอยางแบนจะให้เธอจ่ายค่าซ่อมเองได้ยังไง ให้ผมจ่ายเถอะถือเป็นการเริ่มต้นมิตรภาพของเราเพราะต่อไปนี้ผมจะรุกหนักบอกให้คุณรู้ตัวไว้จะได้ไม่ตกใจ นี่คุณ หญิงสาวมองเขาอย่างอ่อนอกอ่อนใจครั้นจะต่อปากต่อคำจึงเดินหนีแต่เขายังเดินตามไม่ห่างแล้วเรียกไว้ โกรธผมเหรอ เปล่าไม่รู้จะโกรธเรื่องอะไร นั่นน่ะสิของแบบนี้มันโกรธกันไม่ได้หรอกคุณก็ผมชอบของผมก็ต้องพยายามทำทุกทางให้คุณมาสนใจคุณว่าจริงไหม เรื่องของคุณ แปลว่าคุณอนุญาต แล้วถ้าฉันบอกว่าไม่คุณจะยอมไหมล่ะ กัณฐิกาย้อนถามอย่างหมั่นไส้คนตัวโตยิ้มเพลพลางส่ายหน้าดิกบอกอย่างคนหัวดื้อ ไม่ยอม แล้วก็ไม่ต้องมาถามอยากจะทำอะไรก็เรื่องของคุณ หญิงสาวสะบัดหน้าหนีแล้วเดินไปสตาร์ทรถก่อนหันมาหาเขา ขอบคุณที่พามาส่งไปแล้วนะ หญิงสาวขับรถออกไปมีหรือที่ชายหนุ่มจะปล่อยโอกาสให้หลุดลอยเขารีบขึ้นรถแล้วขับตามไปห่างๆวันนี้จะต้องรู้ให้ได้ว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน เหยี่ยวข่าวสาวมองเห็นจากกระจกมองหลังอยู่แล้วว่าเขาตามมาอาศัยความเร็วหลบหลีกไปได้อย่างว่องไวเข้าซอยนั้นออกซอยนี้จนรถกระบะแบบสี่ประตูของเอกลิขิตตามไม่ทัน เมื่อมองไม่เห็นรถเขาแล้วจึงยิ้มร่าหัวเราะออกมาอย่างเป็นต่อ เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับคนอย่างนังกันตามข่าวใต้เตียงดารามาตั้งเท่าไหร่ถ้าไม่เร็วจริงก็คงหาข่าวไม่ได้หรอกใหญ่ตะทึ่ม เหยี่ยวข่าวสาวขับรถกลับบ้านอย่างสบายใจในขณะที่เอกลิขิตหัวหมุนเมื่อหญิงสาวหลอกให้เขาเข้ามาในซอยหนึ่งแล้วตัวเธอก็ซอกแซกออกไปอีกทาง ฝากไว้ก่อนเถอะกันธิกา ผมจะหาบ้านคุณเจอจนได้แหละ ถ้าทำไม่ได้ผมจะเอาเกียรตินิยมผมไปคืนมหาวิทยาลัย อาจารย์หนุ่มวิชาสถิติหมายมั่นในใจ แต่วันนี้เขาเองก็ทำคะแนนคืบหน้าไปมาก ที่เริ่มจากติดลบก็เริ่มขยับมาหน่อยนึง อย่างน้อยก็รู้ชื่อรู้ที่ทำงาน และได้แนะนำตัวเองให้เธอรู้จัก จากนี้จะต้องรุกให้หนัก ให้เธอหนีไปทางไหนไม่ได้เลย ผมเอาจริงแน่ กันธิกา
กันธิกาวางสร้อยข้อมือลงบนเตียงอย่างทะนุถนอม ทั้งห้องเต็มไปด้วยของเก่าแก่สะสมที่ซื้อหามาทีละชิ้นสองชิ้น ไม่นานก็เต็มห้องพักในคอนโดขนาดกลาง หลังอาบน้ำเสร็จก็ดึงชุดผ้านุ่งลายไทยกับผ้าแถบออกมาจากตู้ ผ้าสองผืนนี้ไม่ใช่ของโบราณมาจากไหน แต่เมื่อเดือนก่อนเธอไปหาข่าวที่กองถ่ายละครแนวย้อนยุค ในวันที่เขาปิดกล้องเลยคะยั้นคะยอขอซื้อเขามา และเธอก็ชอบสวมใส่มันแทนชุดนอน พิลึก มิรันตีเคยมานอนเป็นเพื่อนเธอหลายครั้ง แต่ครั้งล่าสุดเมื่อเดือนก่อน หลังกันธิกาได้ชุดนี้มา และสาบานเลยว่าจะไม่มานอนค้างที่นี่อีก เพราะตื่นขึ้นมากลางดึกหัวใจแทบวาย เมื่อคนนอนข้างๆนุ่งโจงคาดผ้าแถบปล่อยผมยาวสยายนอนหันหลังให้ กันธิกาสวมผ้าแถบนุ่งโจงเสร็จในเวลาไม่กี่นาที ก็สวมสร้อยข้อมือทองฝังอัญมณีที่เพิ่งได้มา ดูมันเข้ากันได้ดีกับเครื่องแต่งกาย เสร็จแล้วจึงหย่อนกายลงนั่งแปลงผมหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง เสียดายที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกระจกบานนั้น แต่ก็ได้สร้อยข้อมือเส้นนี้มา สตรีสาวในเงาสะท้อนของกระจกที่มองตอบเธอมาดูงดงามอ่อนหวานเหมือนหญิงสาวยุคโบราณ ราวกับได้หลงยุคมาจริงๆอย่างที่มิรันตีเคยว่า จะเป็นยังไงนะ ถ้าหากเธอสามารถย้อนอดีตไปได้จริงๆ แค่คิดเหยี่ยวข่าวสาวก็หลุดเสียงหัวเราะออกมา พลางส่ายหน้าให้กับความคิดเหลวไหลไร้สาระของตัวเอง ทำอย่างกับนางเอกเรื่องทวิภพไปได้ หญิงสาวลุกขึ้นยืน บิดตัวสองสามที แล้วเดินไปนอนบนเตียง ลมจากภายนอกพัดอื้ออึงเข้ามากระทบหน้าต่าง มันปิดไม่สนิทจึงถูกลมพัดเข้ามา แล้วดันให้เปิดออกก่อนถูกพัดตีเข้ามาใหม่ ดังจนสะดุ้ง โชคดีที่เธอไม่ใช่คนขวัญอ่อน เพราะหากเป็นมิรันตีก็คงจะกรีดลั่นบ้าน กันธิกาล้มตัวลงนอนเหยียดยาวบนเตียงนอน หลับตาไม่นานก็หลับสนิท เปลวนั่งเหม่ออยู่ภายในศาลาท่าน้ำริมคลองหน้าเรือนของหมื่นกล้า พักเดียวก็ชะเง้อคอมองออกไป สลับกับอาการทอดถอนใจอยู่หลายครั้ง จนนางสร้อยผู้เป็นแม่ที่ดูจะใหญ่ขึ้นเป็นกองที่ลูกสาวได้กลายมาเป็นเมียของหมื่นกล้า เจ้าของเรือนเล็ก ถัดจากเรือนใหญ่ของคุณหญิงผู้เป็นมารดา นางสร้อยเดินมาหาลูกสาวแล้วเรียก เปลว หญิงสาวยังคงนั่งเงียบจนคนเป็นแม่ต้องเรียกซ้ำ นางเปลว แม่ตกใจหมด คนเหม่อลอยสะดุ้ง นางสร้อยเห็นอาการของลูกสาวก็ถอนหายใจ แล้วขยับมานั่งข้าง บีบมือให้กำลังใจ รู้ดีว่าเวลานี้หัวใจของลูกทุกข์เพียงใด ประเดี๋ยวท่านก็มาไม่ต้องนั่งรอหรอก คุณมยงสวยไหมแม่ หญิงสาวถามขึ้นอย่างไม่รู้จะพูดอะไรออกไปดี เพื่อให้ความอัดอั้นที่มีอยู่มลายหายไป เมื่อวานนี้เองหมื่นกล้าเพิ่งจะแจ้งแก่เธอ ว่าวันนี้เขาจะต้องไปที่เรือนของพญาพลเทพ ตามคำสั่งของคุณหญิงพยอม หลายเสียงพูดกันไปทั่วเรือนว่าท่านจะพาหมื่นกล้าไปดูตัวผู้หญิง มยงธิดาคนเล็กของคุณหญิงสีทองกับพระยาพลเทพ ผู้หญิงที่คุณหญิงพยอมหมายตาเอาไว้จะให้ตกแต่งเป็นเมียออกหน้าของหมื่นกล้า ผู้หญิงที่มีศักดิ์และสีเสมอเทียบ ไม่เหมือนเธอที่เป็นเพียงแค่ทาสในเรือนเบี้ยที่ไม่มีโอกาสได้ไถ่ถอนตัวเองให้เป็นไทย ข้าจะไปรู้หรือว่าไม่เคยเห็น แต่ก็เห็นเขาว่ากันงามนัก เพียงเท่านั้นหยาดน้ำตาก็พรั่งพรู มือเลื่อนมาลูบคลำสร้อยข้อมือทองอันเปรียบเสมือนพยานรักของเธอกับเขา คำสาบานของหมื่นกล้ายังก้องอยู่ในหัว ข้าไม่ได้ปากหวานดอกเปลว ข้ารักเอ็งและรักอย่างนี้ไปทุกๆชาติ ข้าสาบาน แม่ หมื่นกล้าสาบานว่าจะรักฉันคนเดียว หญิงสาวยังคงเชื่อมั่นในตัวชายคนรัก แต่คนที่อาบน้ำร้อนมาก่อน และเห็นความปากหวานก้นเปรี้ยวของผู้ชายมาก่อน มากต่อมากอย่างนางสร้อยถอนหายใจ คำชาย อย่าเชื่อมากนัก แต่ฉันเชื่อเขา เขารักฉันนะแม่ หญิงสาวยืนยัน น้ำตายังนองหน้า คนเป็นแม่จึงบีบมือให้กำลังใจ เอาเถอะ ประเดี๋ยวก็จะได้รู้ แต่เอ็งก็ต้องทำใจไว้บ้างนะนางเปลว หมื่นกล้าอาจจะรักเอ็ง แต่ท่านจะขัดอะไรคุณหญิงได้ แม่ ฉันกลัว หญิงสาวโผล่เข้ากอดผู้เป็นแม่ ความหวาดหวั่นในใจกำลังเดินทางมาถึงในอีกไม่กี่เพลานี้แล้ว เมื่อใดที่เรือของหมื่นกล้าขึ้นเทียบท่า ก็จะได้รู้ว่าเขาจะรักษาสัตย์ที่เคยให้ไว้หรือไม่ เป็นแค่เมียบ่าวนั้นทนได้ แต่อยากเป็นเมียคนเดียวของเขาตลอดไป หญิงสาวหัวเราะอย่างขมขื่นในใจ เพราะดูจะเป็นความต้องการที่มากเกินไป แม้ว่าหมื่นกล้าจะรักเธอ แต่เขาก็คงไม่อาจขัดใจคุณหญิงไปได้ เมื่อนั้นเธอก็จะต้องยอมรับคุณมยง สตรีผู้มีศักดิ์และสีควรค่าแก่การเป็นเมียของหมื่นกล้า ต่อไปตำแหน่งของเขาก็จะยิ่งสูงส่งขึ้นไป ตัวเธอเองก็จะยิ่งต่ำต้อย ต่ำเตี้ยเรี่ยดินลงไปเท่านั้น เอ็งต้องทำใจ นางสร้อยยังคงปลุกปลอบ หญิงสาวก้มหน้ามองพื้น น้ำตาไหลอาบหน้า แต่ก็จำต้องยอมรับสภาพตัวเอง หวานอมขมกลืน เพิ่งรู้ซึ้งเอาก็วันนี้เอง ขอแค่ท่านรักฉันใช่ไหมแม่ หญิงสาวกระตุกมือแม่เหมือนจะให้อีกฝ่ายตอบรับให้ตัวเองสบายใจขึ้น จะอีกกี่สิบมายงขอแค่เขารักเธอก็ไม่มีอะไรต้องหวั่นไหว เขารักเธอสิ่งนี้ต่างหากที่ผู้หญิงทุกคนต้องการจากชายที่ได้ขึ้นชื่อว่าสามี เออ ท่านรักเอง แค่นี้ก็ดีถมไปแล้ว ชีวิตทาสอย่างเรามันก็อย่างนี้แหละนางเปลว แค่คุณหญิงยอมให้เองเป็นเมียลูกชายท่านมันก็ดีถมไปแล้ว ตอนนี้ท่านอาจจะยังไม่เมตตา แต่ต่อไปถ้าเองมีลูก ท่านก็คงจะเมตตาเองมากขึ้น ฉันต้องมีลูก หญิงสาวบอกอย่างมุ่งมั่น แค่เธอมีลูก เธอก็จะมีโซ่ทองมาคล้องใจหมื่นกล้ากับคุณหญิงพยอมเอาไว้กับตัว กลับไปขึ้นเรือนเธอนางเปลว อย่ามานั่งอ้อยส้อยอยู่ตรงนี้เลย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด หนทางข้างหน้ายังยาวนัก มีอีกหลายอย่างที่คนเป็นเมียทาสอย่างเองจะต้องเจอ นางสร้อยลูบศีรษะลูกสาวเบาๆอย่างเห็นใจ ถึงเธอจะผูกข้อไม้ข้อมืออยู่กินกับทาสด้วยกัน แต่พ่อของนางเปลวก็รักเดียวใจเดียว ไม่ทำให้นางต้องทุกข์ใจ หัวอกคนเป็นเมียอะไรจะทุกข์เท่า เห็นผัวตัวเองมีคนอื่น จ้ะแม่ หญิงสาวพยักหน้ารับแล้วหยัดกายลุกขึ้น มือข้างหนึ่งยังกำสร้อยข้อมือไว้แน่น หลายคนหมั่นไส้ริษยาในบุญวาสนาของเปลวนางเด็กหัวดื้อจอมซน อีท่าในเรือนเบียที่วิ่งเล่นแก้ผ้าทงๆอยู่ไม่นาน ก็มีวาสนาได้กลายเป็นเมียหมื่นกล้า คนรักมีมากเพราะเปลวเป็นคนมีน้ำใจ ถึงจะดื้อและรั้นไปบ้าง แต่ไม่ว่าใครไหว้วานอะไร หากทำได้เปลวยอมทำถวายหัวทั้งนั้น ทว่าคนชังก็มีมากไม่ต่างกัน โดยเฉพาะหนึ่งพวกทาสสาวๆ ที่ต่างก็หมายตาหมื่นกล้าเอาไว้ แต่เขาไม่เคยชายตาแลใครนอกจากเปลว เมื่ออยู่ๆมีประกาศสิทธิ์จากคุณหญิงพยอม จะรับคุณมยง ลูกชาติลูกตระกูลมาเป็นศรีของเรือนนี้ จึงมีทั้งคนเห็นใจและเตรียมจะเหยียบย่ำซ้ำให้จมดิน แม่หงใกล้จะปีกหักแล้วโว้ย ใครคนหนึ่งบุ้ยปากตามหลังที่เดินไหลตก คอตกกลับขึ้นเรือนไปของเปลว มองเสร็จก็ถุยน้ำลายลงกับลานดิน ท่าทางมันเหมือนคนกำลังจะตาย ดี สมน้ำหน้ามัน ข้านึกว่าจะแน่ เผยอหน้าชูคอเป็นเมียท่านอยู่ได้แค่3 เดือน หนังคางคกก็จะตกจากวอซะละ ผู้พูดแหงนหน้าขึ้นหัวเราะ ด้วยริษยาที่สู้อุตส่าห์หมายตาหมื่นกล้าเอาไว้ เสนอตัวมาช่วยบีบนวดให้ก็หลายครั้ง แต่เขาไม่เคยคิดสนใจ เพราะในใจของเขานั้นก็มีแต่เปลว คนหนุ่มอย่างหมื่นกล้าจะมีเมียบ่าวก่อนเมียแต่งสักกี่คนก็ได้ทั้งนั้น แต่เขาก็ไม่มอง นางชุ่ม เอ็งว่าคุณมายงจะยอมไหมวะ เรื่องที่หมื่นกล้ามีเมียบ่าว คนฟังถามขึ้น ชุมก้มลงหยิบดอกปีบที่หล่นอยู่กับพื้นขึ้นมาทัดหู ผมทรงเกรียนตัดสั้นเพราะเป็นเหา ไม่สวยเหมือนคุณมยงที่ไว้ผมยาวประบ่า ด้านหน้าทำเป็นปีกตามความนิยมของลูกสาวผู้ลากมากดี ที่รับมาจากพวกในวังอีกต่อหนึ่ง ชุมเคยเห็นคุณมยง เมื่อครั้งตามคุณหญิงไปทำบุญที่วัด ตอนทำบุญวัดใหม่ งามแต่ก็น้อยกว่านางเปลว ดูเรียบๆไม่สวยแบบดึงดูดอย่างนี้ มีหรือจะสู้นางเปลวได้ ถ้าท่านไม่รักนางเปลวมากกว่าก็คงยอม ผู้หญิงอะไรก็ทนได้หรอก แต่ถ้าจะเห็นผัวไปรักผู้หญิงคนอื่นมากกว่า โดยเฉพาะเมียบ่าว รายไหนรายนั้น โดยเฉพาะมีเมียสอง ตำราเขาว่าไม่เหมาะ นางชุ่มว่าดวงตาระยะพราวจนคนเป็นเพื่อนเบ้ปาก เมียสองต้องห้าม เมียสามตามตำรา เองก็เลยอยากจะเป็นสามอย่างนั้นสิ มันก็ไม่แน่หรอกโว้ย คุณมายงข้าก็เคยเห็นมาแล้ว หากจับข้าไว้ผมยาวทาปากด้วยขี้ผึ้ง ขัดขมิ้นมะขามเปียก ปะด้วยดินสอพองหอมๆ แต่งเนื้อแต่งตัวสวยๆ ข้าก็ไม่แพ้ใครหรอก ชุ่มเชิดหน้าขึ้นสูง แต่คนฟังตกใจรีบตะคุบปาก แล้วมองดู นางชุ่ม ประเดี๋ยวเถอะ ใครมาได้ยินเข้า รู้ถึงหูคุณหญิงท่านได้โดนจับเฆี่ยนหลังค่ะ มาเฆี่ยนข้าเรื่องอะไร ชุ่มดิ้นหลุดมาได้ก็ตวาด เพราะมือที่ทำงานหนักมาทั้งวันแล้วไม่ได้ล้าของเพื่อนเค็มปี ก็ที่เองเอาตัวไปเปรียบกับคุณมายงนะสิ อย่าเชียวนะนางชุ่ม เองเป็นเพื่อนข้าหรอกถึงเตือน เจียมเอ่ยเตือน คนเป็นเพื่อนจึงเชิดหน้าขึ้น สักวันข้าจะเอาหมื่นกล้ามาเป็นผัวให้ได้ ไม่เชื่อก็คอยดู ชุ่มว่าแล้วก็เชิดหน้าออกไป เจียมมองตามและส่ายหน้า อย่างนางชุ่มมันต้องลิ้มรสหวายคุณหญิงพยอมเข้าสักวันถึงจะรู้สึกตัว ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนที่ 4 ของเรื่องภพอธิษฐานค่ะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะ หรือใครไม่อยากรอฟังนะคะ ก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะ